안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารของ TWICE ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เพราะในตอนนี้ TWICE เพิ่งทำสถิติใหม่ ครองสถิติใหม่ กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ เก้า เลยในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ กับการทำยอดผู้ฟังรายเดือนบน Spotify ทะลุ ยี่สิบ ล้านครั้ง เกิร์ลกรุ๊ปวงที่ เก้า ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ไม่ธรรมดาสำหรับ TWICE ที่เข้ามาอยู่ใน Top สิบ หรือว่า สิบ วงเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอดสตรีม Spotify ยี่สิบ ล้านจากการเป็นยอดผู้ฟังรายเดือนนะครับแต่ละวงเนี่ยก็ปังทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่น Blackpink เอานี้คือเพื่อนร่วมเจน Little Mix New Jeans Fifth Harmony Destiny Child นะครับ Cat Eye ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ The Ronettes นั่นเอง และด้วยยอดนี้นะครับแฟนคลับเนี่ยคือดีใจมากออกมาร่วมยินดีกับ TWICE กันเยอะสุดๆ และที่สำคัญเลยไปมากกว่านั้น เป็นการตอกย้ำให้เห็นชัดอีกครั้งว่า TWICE ที่หลายๆคนเนี่ยมีการออกมาโจมตีนะครับว่าเป็นวงขาลงไม่ดังแล้วไม่มีใครสนใจแล้ว ก็ยังคงทำสถิติใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆ นี่แหละคือความ TWICE ที่ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในเกาหลีใต้ แต่กระแสนั้นไปสู่ worldwide กันแล้วนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ TWICE เป็น Once หรือว่าชอบเพลงของวงนี้ คอมเมนต์มาร่วมยินดีกันได้เลยนะครับ กับเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ เก้า ที่อยู่ในประวัติศาสตร์กับการทำยอดสตรีมหรือว่าผู้ฟังรายเดือนทะลุ ยี่สิบ ล้านครั้งนั่นเอง